เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ NodTepZa TV นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะผมก็จะมารีวิวดาบของเคียวจูโร่นะครับเสาหลักไฟนั่นเอง นี่ครับดาบของเขานะครับ นี่ดูใกล้ๆครับ งานค่อนข้างสวยเลยนะครับ งานอาจจะทำมาได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเอ่อในอนิเมะไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นผ้านะครับพัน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 ไม่มีหนังปลากระเบนแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้พันไอ้แบบนี้ด้วยจะเป็นพันตรงๆไปเลยนะครับแล้วก็ส่วน ไอ้ตรงเนี้ยทำเหมือนอันนี้เหมือนจริงอันนี้อันนี้ยอมรับว่าเหมือนมากนะครับ อ่าแล้วก็ สำหรับปลอกดาบของเคียวจูโร่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะมันจะมีลายของเขาด้วยแต่อันนี้ไม่มีลายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกันกระแทกที่สีจะเป็นแบบนี้ด้วยนะครับ สำหรับดาบของเคียวจูโร่เขาจะเป็นประมาณนี้นะแต่ว่าที่ผมสั่งมาเขาก็ทำได้ประมาณนี้ครับก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ไฮไลท์เลย ทำลายดาบข้างในได้เหมือนมากครับอันนี้ยอมรับเลยครับ
ว้าว
ทำลายดาบข้างในได้เหมือนมากครับเดี๋ยวผมขอเช็ดน้ำมันก่อนนะจะได้เห็นชัดๆ นี่นะครับ เป็นการลงดำทั้งสแตนนะครับแล้วก็มีทำเป็นสีแดงลายไฟให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีนี่ภาษาญี่ปุ่น ผมก็ไม่รู้นะครับว่าแปลว่าอะไรถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ นี่ครับสำหรับ ดาบของเคียวจูโร่ สวยมากครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์ลงดำทั้งสแตนเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานได้จริงนะครับ ซื้อจากเพจเดิมนะครับซามูไรไทยแลนด์ เออผมไม่มีเสื้อของเออเคียวจูโร่นะผมก็เลยใส่เสื้อของทันจิโร่แทนแทนแทนกันไปนะครับไม่มีตังค์ซื้อหมดทุกชุดหรอก <laughs> แต่ว่าเอาตังค์มาซื้อดาบแทนนะครับ
Nope.
ดาบของตัวละครในอนิเมะดาบพิฆาตอสูรผมก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับเห็นบนชั้นวางไม่เอ่ยก็สี่เล่มข้างบนนะครับจะเป็นดาบของดาบพิฆาตอสูรนะครับเล่มสีขาวของเซนอิสึวางสายฟ้านะครับผมรีวิวไว้แล้วนะครับคลิปที่แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ขึ้นให้ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะครับถ้าใครอยากรู้ประวัติของเซนอิสึนะครับแล้วก็อยากดูว่าดาบมันเป็นยังไงก็สามารถเข้าไปดูในคลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็ หลังจากเล่มของเซนอิสึนะครับก็จะเป็นดาบของกิยูนะครับอันนี้เพิ่งได้มาใหม่เลยดาบของกิยู ถัดจากดาบกิยูก็จะเป็นดาบของเสาหลักวายุนะครับ แล้วก็ถัดไปอีกอันสุดท้ายก็จะเป็นเสาหลักแมลงนะครับเดี๋ยวผมจะทำรีวิวไปเรื่อยๆนะครับเป็นคลิปๆไปดาบหนึ่งคลิปหนึ่งจะได้ดูง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวดาบของเคียวจูโร่นะครับแล้วก็จะพูดถึงประวัติเขาคร่าวๆด้วยนะครับโอเคเก็บดาบก่อนนะครับ อืมเก็บดาบก่อน เอาละครับเราก็มาพูดถึงประวัติของเคียวจูโร่กันดีกว่านะครับเคียวจูโร่นะครับเขาเป็นลูกชายคนโตของเรนโงคุชินจูโร่ซึ่งพ่อของเขาเนี่ยเป็นอดีตเสาหลักเพลิงนะครับแม่ของเขานะครับมีชื่อว่ารูกะเรนโงคุและมีน้องชายชื่อว่าเรนโงคุเซนจูโร่นะครับ เคียวจูโร่นะครับเป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับความแข็งแกร่งและมีพรสวรรค์แม่ของเขานะครับจึงได้สอนไว้ว่าเจ้าจงใช้ความแข็งแกร่งนี้เพื่อปกป้องผู้คนอย่าเอามันมาใช้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเลยหลังจากนั้นนะครับแม่ของเขาก็ได้ตายจากไปคำสอนนั้นจึงเหมือนเป็นการสั่งเสียและเป็นหลักในการใช้ชีวิตของเคียวจูโร่เรื่อยมานะครับส่วนพ่อของเคียวจูโร่หลังจากที่ได้เสียภรรยาไปนะครับเขาก็เลิกสอนดาบให้กับลูกๆเลยและเขาก็หันไปติดเหล้านะครับจนไม่ทำงานทำการและนั่นแหละครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เคียวจูโร่เนี่ยต้องฝึกวิชาด้วยตนเองแต่ด้วยศักยภาพและความอัจฉริยะของเขานะครับเขาก็สามารถก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักได้ด้วยแรงของตัวเองนะครับสำหรับประวัติของตัวละครตัวนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าในอนิเมะที่ฉายออกมา ยี่สิบสี่ ตอนนะครับเขาไม่ได้พูดถึงประวัติของเคียวจูโร่สักเท่าไหร่นะครับส่วนประวัติของเคียวจูโร่จะอยู่ในมังงะนะครับและก็น่าจะอยู่ในเรื่องดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์ที่กำลังเข้าฉายอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับมันเริ่มฉายตั้งแต่วันที่เก้าธันวานะครับผมก็ไม่อยาก spoil นะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ดูหรอก <laughs> เออผมยังไม่มีเวลาไปดูเลยนะครับแต่ว่าเห็นเขาว่ากันว่ามันสนุกมากเลยนะครับแล้วก็ซึ้งมากๆด้วยนะครับให้เตรียมกระดาษทิชชู่ไปเช็ดน้ำตาด้วยนะครับเขาว่ากันอย่างนั้นแล้วก็ให้คะแนนกันสิบเต็มสิบเลยแล้วก็มีเก้าเต็มสิบก็ว่าไปนะครับแต่ว่าไม่มีต่ำกว่าเก้าเลยนะที่ผมดูดูในเฟซนะครับเออเขาให้คะแนนกันเยอะมากนะครับสำหรับเรื่องนี้และถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไป search ในเอ่อ YouTube ได้นะครับว่าประวัติของเคียวจูโร่นะครับเขาก็ทำกันหลายช่องอยู่เหมือนกันนะครับเขาจะเจาะลึกผมก็จะพูดคร่าวๆเท่าที่ผมรู้เนี่ยแหละครับเออไม่พูดถึงมังงะและก็ยังไม่พูดถึง The Movie ด้วยให้ไปดูกันเอาเองนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมรีวิวดาบเหมือนเดิม ฟึบนี่ครับสวยมาก ก็สำหรับดาบของโซโลสี่เล่มข้างล่างนี้ครับถ้าใครอยากรู้ประวัติก็สามารถเข้าไปดูในคลิปเก่าของผมได้เลยนี่ขึ้นให้แล้ว แล้วก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ก็ถ้าหากใครถูกใจนะครับก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ มันไม่มีคนกดไลค์มันไม่มีคนดูมันไม่มีกำลังใจเว้ยแล้วก็หากใครเข้ามาดูใหม่ก็กด subscribe กดติดตามด้วยกดกระดิ่งด้วยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนเนาะแล้วก็แชร์กันด้วยนะถ้าไม่แชร์ก็ไม่มีใครรู้จักผมนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับดาบเล่มต่อไปดาบของกิยูนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าประวัติของเขาและดาบมันจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันในคลิปหน้านะครับเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強く。